ชีวิตดีๆที่กรุงเทพฮะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยฮะอยู่ที่แยกสาทรครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟฟ้านะครับ จากสถานีช่องนนทรีนะ ไปลงที่มีนบุรีแล้วมาดูกันว่าค่ารถไฟฟ้าคือเท่าไหร่ฮะ
Please mind the gap between train and
วัดพระศรีมหาธาตุ ประตูรถจะเปิดด้านขวา
ขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please. ผู้โดยสารโปรดทราบ
ถึงปลายทางวันนี้เปลี่ยนใจนิดหน่อยฮะ แวะมาที่แฟชั่นไอส์แลนด์แทนนะฮะค่ารถไฟฟ้านะฮะ จากสถานีช่องนนทรีครับ ต่อที่สายสีชมพูนะ มาถึงตรงนี้แฟชั่นไอส์แลนด์หนึ่งร้อยหกบาทนะ ลองคิดดูว่าถ้าไปกลับนะ วันละสองร้อยสิบสองบาทนะฮะ เดือนละทำงานยี่สิบสองวันนะอ่ะอยู่เสาร์อาทิตย์นะ ตีซะว่าอยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าผมอยู่สาทรนะ เกือบห้าพันนะ โอ้โหต้องเงินเดือนเท่าไหร่วะห้าพันนี่ยังไม่ถึงบ้านนะ ต้องบอกว่าเฉพาะค่ารถไฟฟ้าอย่างเดียว นี่แหละครับ ชีวิตดีๆในกรุงเทพฮะ